ถ้าจะพูดถึงแผนกฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ทุกสายตาต้องจับจ้องมาที่นี่ นั่นก็คือ HARDWAREHOUSE เพราะ HARDWAREHOUSE คือจุดศูนย์รวมเครื่องมือฮาร์ดแวร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และครบครันมากที่สุดแห่งหนึ่ง ครบที่สุด เยอะที่สุด คุ้มที่สุดกับเครื่องมือช่างฮาร์ดแวร์ครบวงจรสำหรับช่างมืออาชีพ ตั้งแต่น็อตสกรูตะปูไปจนถึงเครื่องมือระดับอุตสาหกรรมรวมไปจนถึงปั๊มลมเครื่องปั่นไฟแบรนด์ดังเครื่องยนต์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ลูกล้อ และอุปกรณ์งานหนักครบวงจรกับแบรนด์ชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่จะงานบ้านหรืองานโปรเจกต์ระดับโรงงาน เราก็มีคำตอบให้คุณทั้งหมดที่แผนกฮาร์ดแวร์ สินค้าทุกชิ้นผ่านการคัดสรรคุณภาพจากแบรนด์ระดับโลกที่มืออาชีพไว้วางใจ รับรองคุณภาพว่าทนทานใช้งานได้จริง ตอบโจทย์ทุกความต้องการของช่าง และพิเศษกว่านั้นเรายังมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำกับลูกค้าที่มาใช้บริการอย่างครบวงจรทุกแผนกของ HARDWAREHOUSE ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างมือใหม่มือโปรก็มั่นใจได้ว่าคุณจะได้สินค้าที่ใช่สำหรับงานของคุณอย่างแท้จริง ที่สุดของความครบครันที่สุดของความมั่นใจ นี่ก็คือแผนกฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย นั่นก็คือที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ HARDWAREHOUSE เพราะที่นี่คือ HARDWAREHOUSE พร้อมเปิดให้บริการแล้วทุกสาขาทั่วประเทศ อย่าลืมหากนึกถึงแผนกฮาร์ดแวร์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย อย่าลืมนึกถึง HARDWAREHOUSE เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพ